สวัสดีครับพ้อกับช่องบ่าวยงคือเก่าครับ มื้อนี้ มาโซนอำเภอเมืองครับใกล้ๆ มาส่งรถขุดนะครับ เป็นรุ่น Kx033 เจ้าช้างน้อย
มันขึ้นรถให้มิดซีรีส์เลยนะถ้าตามมันก็จะบ่ ต้องพกรถลงไป แหลกน้ำเป็นสายสลีเป็นสวิตช์ไฟฟ้า
ช่างกำลังแนะนำนะครับ
เป็นแก่มันก็ที่ฮักเลยนะ
ช่างยันทองคูโบต้านะครับ
น้องทำมาขั้นแนวบัก ว่าแท้บักชอบแท้
เออแม่นอยู่ อยาก ลองเบิ่งว่าอีหยังมันเฮ็ดงานจังใดอิหยังซี้นะ
วิธีการใช้งานนะครับพวกบำรุงรักษาต่างๆนะครับ ตัวนี้มาลงหน้างานเลยนะครับ
ของใหม่ธรรมดาเด้ เจ็บแยะอยู่
ผู้ใดสนใจยังสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับบ่ว่าจะเป็นรุ่นใดนะครับ รถ แทรกเตอร์รถขุด นะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนำนะครับเด้อ สวัสดีครับ